หนูอยากจะเป็นนักร้องเหมือนพี่ต้องทำยังไง ผมคิดอยู่นานเลยฮะ ผมบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมแค่ร้อง เพราะผมชอบร้องเพลง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
จริงๆแล้วเราเริ่มเริ่มต้นที่เราอยากจะให้กำลังใจตัวเอง อยากจะให้กำลังใจสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ สุดท้ายแล้ว เพลงนี้ก็เป็นเพลงของทุกคน เป็นประสบการณ์ที่ พวกเรารนหาที่เองครับผม ตั้งใจที่จะทำอะไรพิเศษเพื่อที่จะเล่นเพลงของ Bodyslam ในแบบที่แตกต่างออกไปให้กับแฟนๆ ของ Bodyslam ที่เคยฟังมา
ให้มันเป็น แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็น Oh yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจเมื่อความสุขมาพบ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าผมสำเร็จในความฝันหรือความเชื่ออะไรต่างๆ แต่ผมบอกว่าผมมีความฝันของผมเหมือนกันฮะทุกช่วงเวลา
เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดในปลายท้องฟ้า มีแสงรำไรฉันจะไปจนถึง จนแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
ขอยางขอยางมาเถอะ มีมีปีกเหลืองไหมคะมีปีกเหลืองไหม
ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
โอ้ย
โอ้ย
ดีไม่ขอกางเกงด้วยนะ งั้นพี่ตูนลำบากเลย
ครับผมนะฮะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครับความประทับใจนะฮะโดยเฉพาะที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่
<laughs> ครับ ฮะ
สิบแปด เมษายนนี้
ในรูปแบบของภาพยนตร์คอนเสิร์ต Bodyslam นั่งเล่นนั่นเองนะฮะ
สุดยอดเลยทีเดียวครับหนึ่งวงนี้ฮะคือไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมืออย่างเดียวนะฮะเรื่องของการถ่ายทอดความเป็นจริงของชีวิตการให้พลังชีวิตในเนื้อหาของเพลงเขานะฮะแล้วก็ความเท่ในบุคลิกของตัวเขาเรียกว่าหลอมรวมทำให้
ว้าว ครับ อืม
Bodyslam นี่คือวงร็อกอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้
คือเขาเป็นมากกว่าศิลปินแล้วเขาเป็นแบบไอดอลเป็นไอคอนเป็นแรงบันดาลใจของเด็กไทยทั้งประเทศเลยนะ
ใช้ อืม อืม สุดยอดเลยเดียวครับคอนเสิร์ตนั่งเล่นที่ผมไปนั่งดูแล้วก็เออ
ครับ ฮะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันจะขัดกับบุคลิก Bodyslam ไหมเพราะว่าเขาก็จะเป็น
อ๋อต้องกระโดดกระโดดอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ล็อกที่ชวนโดดอะไรเงี้ยมาเป็น
ฮะ
feel แบบอะคูสติกแต่สุดท้ายก็ไม่อะคูสติกอ่ะก็โดดได้อยู่ดีแล้วก็แต่ว่ามันดีตรงที่ผมเข้าไปนั่งดูแล้วมีความรู้สึกว่า
<laughs> ครับ
พอเป็นอารมณ์แบบพี่ตูนพูดเพลงมาเป็นคนพูดเพลงก็คือพูดเล่าเรื่องราวต่างๆก่อนเข้าเพลงอะไรเงี้ยมันทำให้รู้เรื่องราวของเขาเยอะมากขึ้นว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ศิลปินสูงศักดิ์ยิ่งใหญ่อะไรเลยเขาก็เป็นคนเดินดินธรรมดาเหมือนเราๆแต่ว่าเขาก็สู้ชีวิตนะฮะตามหาความฝันจนประสบความสำเร็จได้ผมชอบตอนที่พี่ตูนเล่าบนเวทีอะ
อ่า ครับ อ่า ครับ โอ้โห ครับพี่
เรื่องหนึ่งว่า ตอนเขาเข้ามากรุงเทพใหม่ๆเขาเป็นเด็กสุพรรณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็นั่งรถไปบ้านญาตินั่งมอไซค์ฮะ
ฮะ
เรียกมอไซค์ไปปุ๊บเนี่ย มอไซค์หรือหรือกระป๋อหรือตุ๊กๆผมจำไม่ได้นะแต่พอไปถึงหน้าบ้านญาติปุ๊บแบบเขาบอกว่าด้วยความเป็นเด็กบ้านนอกถูกอบรมมาว่าประมาณนี้พอเขาลงรถจ่ายตังค์ปุ๊บเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณด้วย
ครับ
เออน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แห
แล้วเท่าที่ประสบการณ์ที่ผมเคยสัมภาษณ์ศิลปินเยอะแยะมากมายเลยนะในตอนในตอนทำที่ฮอตเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็มีศิลปินท่านหนึ่งที่สัมภาษณ์แล้วผมขนลุกมากเลย
ครับ
คือน้ำตาไหลไปกับเขาด้วย
คือใครครับ
คือคุณกุ้ยอุ๋ย Buddha Bless เคยสัมภาษณ์เขาแล้วก็คุยกันเขาก็บอกว่าเขา
อืม ฮะ
เคยช่วงหนึ่งเคยท้อแบบ ถึงจุดแบบ จะเลิกทำเพลงเลิกทุกอย่างแล้วอะเพราะเขา
ไม่ได้ออกสักทีไม่มีผลงานสักที
ใช่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ work ไม่ได้ไม่อะไรไม่ทุกอย่างชีวิตเจอทางตันสุดๆอะ
ครับ ฮะ
จนวันหนึ่งเขาเขาก็คิดว่าเออเขาควรจะ หางานทำทำออฟฟิศทำอะไรอย่างนี้ละพอแล้วชีวิตการทำบันเทิงการเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปได้ยินเพลง
อืม
เพลงหนึ่งที่ทำให้เขากลับมาเลยจนมาเป็น
อย่าบอกว่าเป็นเพลงของ พี่ตูน
ถูกต้องไม่มุกนะฮะเพลงความเชื่อเนี่ยเออเขาบอกเขาได้ยินเพลงความเชื่อปุ๊บเขาร้องไห้ร้องไห้เสร็จปุ๊บลุกขึ้นมาใหม่เขียนเพลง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 สู้ใหม่บู๊ใหม่จนได้กลายมาเป็นกุ้ยอุ๋ย
เออ อ่า
Buddha Bless ทุกวันนี้
โอ้โห
โหสุดยอดปะล่ะ
สุดยอดจริง
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี